ผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาค่ะพรรคก้าวไกลได้คะแนนสสเยอะกว่าใครเลยค่ะมีสิทธิ์จัดตั้งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวนะพี่วิถอดอยู่นะถอดของคุณดวงคุณพิธาอยู่นะ
ค่ะ
ถามว่าคุณพิธาจะได้ตั้งรัฐบาลสำเร็จไหม
ใช่
ขอตอบได้เลยว่าไม่สำเร็จค่ะ
เอ้าทำไมตอบเร็วจังคะอาจารย์แม่ดูก่อน
ก็นี่ตัวเลขมันบอกเนี่ยไงคะ
อ่ะ
หนึ่งรหัสไม่ติดดาวรหัสชีวิตไม่ติดดาวด้วยนะคะเดือนนี้ใช่เขาเจอตัวเลขที่ดีเขาบอกว่าสามเจอห้า
ค่ะ
อำนาจความมั่งมีมีการสนับสนุนนะแต่เดือนหน้าเขาจะผิดหวังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีเหมือนคนเมาแล้วก็เดือนกรกฎาคมนี้จะกดดันมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอตอบได้เลยว่าไม่ได้ค่ะ
หมายถึงว่าเดือนเนี้ยพฤษภาที่ได้สสเยอะเพราะว่าคุณพิธาดวงดีมากแต่ในขั้นตอนการเตรียมจัดตั้งรัฐบาลซึ่งจะเป็นเดือนมิถุนาไปเนี่ยดวงไม่ดี
เดือนหน้าไม่นานเกินรอนะคะ
ดวงไม่ดีแล้วเหรอคะ
ไม่ดีแล้วค่ะหน้ามือเป็นหลังมือเลย
มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงคะอาจารย์แม่
อ่าดิฉันพูดตามตัวเลขนะคะ
ตัวเลข
ก็รอพิสูจน์กันไม่นานเกินรอนะ
ตัวเลขจะสั่งให้คุณพิธาเสียใจได้เลยเหรอเพราะว่าเขาได้สสเยอะที่สุด
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศนะครับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยวันนี้ขอใช้โอกาสในการสื่อสารไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนที่ทำข่าวอยู่ที่พรรคก้าวไกลณวันนี้ครับ เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยได้แสดงเจตจำนงผ่านคูหาการเลือกตั้งนะครับให้พรรคก้าวไกลได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งของการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ถามว่าคุณพิธาจะได้ตั้ง รัฐบาลสำเร็จไหมขอ่ตอบได้เลยว่าไม่สำเร็จค่ะ
ใช
ก่อนที่ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสเนื่องจากปัญหาการถือหุ้นสื่อ